มันใสผิวมันดูเด้งแล้วก็ยืดหยุ่นนะคะ หน้า bright มาก หน้าสะอาดมาก แน่นอนว่าสิวอุดตันก็ลดลง ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของแพทนะคะ วันนี้แพทก็มาในธีมเขียวเอยเขียวใจนะคะ ด้านหลังก็สีเขียวกันหมด ยกเว้นหน้านะหน้าไม่เขียวแต่หน้าเทา <laughs> โอเค เรามาเข้าเรื่องกันนะคะ วันนี้แพทก็จะมาป้ายยาเซ็ตลดสิวงบหลักสิบจากเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองค่ะ คือจากที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะว่าแพทเป็นคนที่มีปัญหาสิวก็จะมีช่วงหายไป แล้วอยู่ๆก็กลับมาใหม่ซึ่งที่ผ่านมาแพทเจอตัวดีตัวเด็ดมันราคาดีมากนักศึกษาจับต้องได้ จะใช้คำว่านักศึกษาจับต้องได้ก็ไม่ได้เนาะเพราะเดี๋ยวนี้นักศึกษาเขาก็แบบใช้ของแพงกันเยอะแยะ จะใช้คำว่างบประหยัดละกันใครที่อยากจะหาสกินแคร์ที่ดีในราคาที่ประหยัดนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลย นั่นก็คือ Smooto Aloe-E Acne White Serum Soap ราคา 59 บาท และ Smooto Tomato Aloe Snail White and Acne Sleeping Serum ราคา 39 บาท ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะคะ มีจำหน่ายที่ 7-Eleven ค่ะสำหรับแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันแน่นอนนะ ก็คือแบรนด์ Smooto เนี่ยของดี ราคาน่ารักจับต้องได้และหาซื้อง่ายนะคะ ซึ่งตัวแพทเองอะใช้มานานมากแล้วนะคะ
ตั้งแต่สมัยแพทอยู่มัธยมจนมหาลัย
จนปัจจุบันแพทก็ยังใช้อยู่ จะต้องมีตัวเนี้ยติดบ้านไว้ตลอด พอช่วงหลังมานี้แพทได้ลองใช้เซ็ตลดสิวนี้ทุกคน มันดีมาก ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะคะ มาทำความรู้จักกับผิวแพทก่อน แพทเป็นคนผิวผสมนะคะ ก่อนหน้านี้แพทเป็นคนผิวผสมค่อนไปทางแห้งใช่ปะแต่ตอนนี้ทุกคนมันค่อนไปทางมันแล้ว สิวอะมันจะขึ้นได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเราหน้ามันขึ้น สิวอุดตันเนี่ยแพทจะขึ้นบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณหน้าผาก โอเค เรามา reset กู้สิวผิวใสกันนะคะ สิ่งที่แพทเรียนรู้มานะคะ ก็คือ less is more แพทจะใช้สกินแคร์จำนวนน้อยชิ้นที่สุด เพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะคะ ซึ่งวันนี้แพทก็รวบรวมสกินแคร์ที่แพทใช้ เราไปดูกันเลยว่าแพทใช้อะไรยังไงบ้าง เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยก็คือการล้างหน้านะคะ แพทจะใช้ Smooto Aloe-E Acne White Serum Soap ล้างทั้งเช้าและเย็นเลย ซึ่งสบู่เนี่ยเขาจะมีมาพร้อมตาข่ายตีฟองแบบนี้นะคะ พรมน้ำนิดนึงแล้วถูมันจะทำให้เกิดฟองนุ่มแบบฟินมาก เหมาะกับการล้างหน้าสุดๆ เพราะว่าฟองเนียนนุ่มแบบนี้นะ จะช่วยลดการเสียดสีทำให้ผิวของเราไม่เกิดริ้วรอยด้วยค่ะและในสบู่หน้าใสไม่สิวนี้นะคะ ก็จะช่วยกระจัดความมันและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว ซึ่งสิ่งที่แพทปลื้มในสบู่นี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือหลังล้างหน้าแล้วหน้าไม่เอียดเลย แล้วมันมีความชุ่มชื้นบนผิวจับไปมีความยืดหยุ่นและที่สำคัญคือหน้า bright มาก และตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะ นอกจากสบู่ตัวนี้จะช่วยขจัดความมันและทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะ เขาก็ยังมีสารสกัดที่ช่วยรักษาสิวและพร้อมบำรุงด้วย นั่นคือเราสามารถบำรุงผิวให้สวยได้เลยตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้าค่ะ หลังจากที่แพทใช้สบู่มาต่อเนื่องนะคะ ก็คือรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้ามันดีขึ้น มีความสะอาดสะอ้าน รู้สึกว่ามันสะอาดจริง ๆ แต่มันไม่แห้งเอียดเลย ยิ่งช่วงเย็นหลังจากที่เราไปเจอแดดเจอลมเจอมลภาวะนะคะ มาล้างหน้าตัวนี้มันคือการปลอบประโลมผิวหน้าที่ดีมากๆ รู้สึกเลยว่าแบบผิวมันเย็นสบายใสไม่โทรมทั้งนั้นที่แบบที่ผ่านมาหน้ายมทั้งวันเลย แต่พอล้างหน้าแล้วเอ้า หน้าปริ้งเปิดไฟให้ผิวสุดๆ หน้าสะอาดมาก แน่นอนว่าสิวอุดตันก็ลดลง อย่างที่แพทบอกไปนะ คือแพทเจอแดดและมลภาวะทุกวันเขาก็จะมีสารสกัดจากอะโลเวล่าช่วยฟื้นบำรุงปัญหาผิวจากแสงแดดและมลภาวะ ให้ความชุ่มชื้นแล้วยังมีวิตามินอ e นะคะที่ช่วยให้รอยสิว จุดด่างดำดูจางลง แล้วก็มี tea tree oil ช่วยลดสิวลดความมันส่วนเกินบนผิวนะคะ มี Centella asiatica ด้วย ที่จะช่วยให้จุดด่างดำรอยดำสิวเนี่ยดูจางลงนะคะ แล้วก็ช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิวเสี้ยนสิวอุดตันอีกด้วยค่ะ ต่อมาหลังล้างหน้าเสร็จนะคะแพทก็จะใช้ Smooto Aloe E Snail Bright Gel นะคะ ตัวนี้เป็น option นะเขาเป็นเจลว่านหางจระเข้ผสมวิตามิน E ค่ะ แล้วก็จะมีเมือกหอยทากจากธรรมชาติด้วย พอเราทาตัวนี้นะจะรู้สึกสบายผิวมากทุกคนยิ่งเวลาเจอแดดจัดๆนะแสบผิวอะไรอย่างเงี้ยเอาน้องเขาไปแช่เย็นนะคะ แล้วเอามาพอกผิว ทุกคนแนะนำตัวนี้ต้องมีติดบ้านมันดีมาก ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ช่วงก่อนนอนแพทจะใช้ Smooto Tomato Aloe Snail White and Acne Sleeping Serum นะคะ เขาจะเป็น Sleeping Mask ในสูตรเซรั่มซึ่งแพทชอบมากเพราะว่าเนื้อบางเบา เกลี่ยง่าย ไม่มีแอลกอฮอล์และไม่มีน้ำหอมนะคะ เหมาะมากสำหรับผิวเป็นสิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ และด้วยความที่สามารถใช้ได้ทุกวันเนาะแพทก็โบกทุกวันไปเลยค่ะ พอรู้สึกว่าผิวเราดีขึ้นแล้วเนี่ย จากนั้นค่อยปรับเป็นวันเว้นวันหรือ 2 วันทาครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนตัวแพทใช้แล้วรูขุมขนกระชับขึ้นหน้านี่เรียบเนียนแบบสุดๆ เรื่องความชุ่มชื้นนี่คือแพทให้เต็ม 10 เลย เพราะว่าตื่นมาปุ๊บหน้ายังรู้สึกอิ่มฟูอยู่เลยเขาให้ feel ผิวที่แบบหน้าไม่โทรมหน้าผ่องสดใสฟู มันใส มันเนียน มันเด้ง ใช่ ผิวมันดูเด้งแล้วก็ยืดหยุ่นนะคะ และที่สำคัญตอนเช้าแต่งหน้าติดผิวดีขึ้นด้วย ไม่ต้องมาร์กหน้าชีตอนเช้าด้วยเพราะว่าเรามาร์กไปแล้วตอนกลางคืน หน้าใสไม่สิวคือบอกลาผิวเป็นสิวผิวมันรูขุมขนกว้างไปได้เลย ถึงแม้ว่าแพทจะมีสิวบริเวณแบบตรงคิ้วตรงนี้นะคะ เพราะว่าแพทก็ไปกันคิ้วไปอะไรมันก็ระคายเคืองเนาะ แต่ทาตัวนี้ไปไม่รู้สึกว่ามีอาการแสบผิวหรือคันผิวหรือยิบยิบหรืออะไรเลย คือสบายผิวหน้าเย็นสบาย ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีอะโลเวล่านะช่วยฟื้นบำรุงและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะ อย่างใครไปเลเซอร์ผิวกายก็สามารถใช้ตัวนี้โปะได้เลย มันก็จะช่วยให้แบบฟื้นบำรุงผิวได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ หรือจะใช้หลังโดนสารเคมีทรีทเมนต์ผิวไหม้จากแสงแดดและมลภาวะก็ได้นะคะ นอกจากนี้เขาก็มี tomato ที่จะช่วยให้รอยสิวจุดด่างดำดูจางลงนะ แล้วก็ยังมี Snail Secretion นะคะ ที่ช่วยฟื้นบำรุงผิวให้แข็งแรงรูขุมขนกระชับ ลดการเกิดสิวผด สิวอุดตัน หน้าไม่เรียบนะคะ และตัวนี้ก็ยังมี tea tree oil นะคะ ที่ช่วยดูดซับความมันส่วนเกิน และก็ช่วยดูแลปัญหาสิวของเราด้วยค่ะ แค่ 3 ตัวนี้ก็สามารถช่วยลดสิวให้ผิวใสได้แล้ว โอเค เราจะมาสรุปให้ฟังกันนะคะ หลังจากที่แพทใช้เซตนี้มาอย่างต่อเนื่องนะ คือแพ็กเกจมาแบบใช้งานง่ายมาก หมุนฝาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะไม่เลอะเทอะเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของ texture คือดีมากสำหรับตัวสบู่นะ คือฟองเนียนนุ่มมากล้างแล้วก็จะไม่มีการเอียด ไม่มีการระคายเคืองผิวใด ๆนะคะ ส่วนตัวไอเนี้ยก็คือเนื้อเซรั่มบางเบา ดีมากเกลี่ยง่ายแล้วซึมไวจากที่ใช้มาแพทไม่มีอาการแดงคันหรือระคายเคืองผิวเลยนะคะ คนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายเป็นสิวเนี่ยสามารถใช้ได้นะ ก็ลองกันดูนะคะ มาพูดถึงเรื่องสิวนะคะ ปัญหาสิวหลักๆของแพทก็คือเป็นสิวอุดตันและสิวอักเสบใช่ไหมหลังจากที่ใช้มาสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือบริเวณตรงข้างแก้มสิวอุดตันลดลงลูบหน้าไปแล้วแบบหน้าเรียบหน้าเนียนไปเลย แล้วก็จะมีบริเวณแพทก็จำไม่ได้ว่าฝั่งไหนนะ น่าจะฝั่งนี้หรือเปล่าที่เหมือนว่าจะเป็นสิวอักเสบ คือจับแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเจ็บๆแต่ว่าทุกคน น้องเขาไม่ขึ้นนะคะ ส่วนบริเวณที่เป็นรอยแดงนะคะ อย่างเช่นรอยแผลหรือว่ารอยที่เราไปบีบสิวแล้วมีการช้ำนะคะ ก็รู้สึกได้ว่าเขาฟื้นตัวได้ไวขึ้นนะ ส่วนรอยดำที่ไม่ได้ฝังลึกนะคะ แล้วก็รอยดำที่ไม่ได้มีสีเข้มมาก ภายในระยะเวลาสั้นนิดเดียวแต่ว่าก็รู้สึกได้นะคะว่ามันค่อยๆดีขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องรอยดำเนี่ยอาจจะต้องใจเย็นๆนะคะ ส่วนเรื่องความชุ่มชื้นอันนี้เป็นให้มาอันดับหนึ่งเลย จากที่แพทเคยพูดไปแล้วว่า มันทำให้ผิวหน้าแบบฟูขึ้นจริงๆอ่ะทุกคน คือมันทั้งประหยัดเวลาผลลัพธ์ก็ดีเกินคาดจากที่แพทคิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะ ผิวตอนเช้าตื่นมาคือละเอียดเนียนมาก บริเวณตรงที่แพทชอบแห้งนะ ก็ไม่มีความกรังนะคะทุกคน แล้วเรื่องของรูขุมขน คือแพทเป็นคนที่มีรูขุมขนนะคะ แต่อาจจะไม่ได้กว้างขนาดนั้น มันกระชับขึ้น มันแน่นขึ้นแบบเห็นเลยนะ ตอนช่วงเช้านี่คือเห็นได้ชัด ตอนระหว่างวันเนี่ยแพทก็ไม่รู้สึกว่าหน้ามันเพิ่มขึ้นนะคะ จากตอนแรกแพทบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผิวผสมค่อนไปทางมันใช่ไหม แต่ว่าตั้งแต่ใช้เซตนี้มารู้สึกว่ามันปรับสมดุลผิวหน้าไม่มันจนเกินไป แล้วก็ไม่แห้งจนเกินไป อันนี้คือผิวของคนที่มีรอบเดือนนะคะ เห็นได้เลยว่าไม่มีสิวใหญ่ๆมาจับจองพื้นที่นะคะ อันนี้ไปใช้จากผิวหน้าแพทเองเลยนะ แล้วก็อิงผลลัพธ์จากผิวหน้าแพทเองนะคะ คือมันใช้แล้วมันดีแพทก็อยากที่จะบอกต่อกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ของดีของเลิศไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปทุกคนพุ่งไปเลยค่ะเซเว่นอีเลฟเว่นอย่าลังเลจริงลองใช้ดู <laughs> บังคับแล้วนะ ก็ให้กำลังใจนะสำหรับคนที่เป็นสิวอยู่หรือว่าผิวหน้ามีปัญหานะคะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นก็ไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแพทก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าจะชอบกันนะ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย